สบายดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านสวัสดีครับตอนพี่น้องทุกคนทุกท่าน ทุกที่เด้อพี่น้องอยู่ทางไทยหรือทางต่างประเทศเนาะ อยู่ลาวก็แล้วแต่ วันนี้ก็ผู้ค้า สิพาพี่พี่น้อง ไปเลาะเบิ่งการต้มเกลือพี่น้อง คือมื้อหนึ่งผู้ค้าได้กลายไปบนเขาเจ้าต้มเกลือแล้วก็ได้คลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เขาจะต้มเกลือเห็ดมาจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย คือดินมันเป็นชาขึ้นมาในในดินเนาะในห้องน้ำผู้คนหลายคนเบิดบ้านเบิดเมืองเขาเจ้าก็ไปอัน กวดเอาดินเนาะมาแล้วก็มา มาตองใส่น้ำใส่น้ำใส่ไหแล้วก็ตองเอาน้ำมันมาต้มพี่น้อง ต้มมาจนมันเป็นเกลือ ออกมาให้เราได้กินจนได้เนาะพี่น้อง ผู้ค้าก็หาก็เห็นเนาะ ซะแหละ ผู้ค้าจึงสินำเอาคลิปตัวนี้มาให้พี่ได้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ และเกลือผู้ค้าก็ได้เอามา เพิ่นให้มาให้มากินแล้วเบิ่งก็แซ่บแท้ๆพี่น้อง เป็นเกลือคือกับเกลือแบบต้มในโรงงานเนาะ ไปไปเบิ่งเกลือพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งคลิป ตอนวิธีต้มเกลือได้เลยเนาะพี่ มาเบิ่งเกลือพี่น้องนี่แหละเกลือจากต้มมาจากการต้มธรรมศาสตร์เนาะเอามาจากขี้ดินขี้ดอนเนาะ มันเป็นสาเกลือแล้วก็มาต้ม ต้มได้ออกมาเป็นเกลือแบบแซ่บๆแบบนี้พี่น้องเลย วิธีการต้มมันจะต้มอะไรเนาะจังไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งนับกันพี่น้อง เป็นการต้มเกลือ โอ้ได้ มาเบิ่งการต้มเกลือพี่น้องโอ้ย มาเบิ่งแม่นี่เป็นตองเกลือ เอาขี้ดินขึ้นมาเป็นโพนแล้วก็เอามาตองพี่น้องเอ้ย เป็นตาเป็นตาเงือดอยู่แนวหนึ่งกับแมน <laughs> นี่โรงงานต้มเกลือแบบธรรมชาติแบบบ้านๆเฮา เอ้ยคักอะไร เกลือขี้ท่าเนาะเพิ่นห้องเนาะ ดิเป็นสาเกลือนี่ <laughs>
บ่เบิดได้ให้เบิด
เออ ยังยังอยู่เนาะ
ยังคือกัน
อืม เออนี่เป็นคดดินมาพี่น้อง เอาดินเป็นกองมาแล้วก็มาใส่ไห ใส่ไหแล้วก็ตองเอาน้ำถอกใส่แล้วก็ตองเอาให้มันไหลลงไปคือต้มเหล้านี่ไง เออแบบต้มเหล้าเลย อันนี้มันดินมาจากเฮาตองแล้วอันบ่นี่
ต้องแล้ว
ปีกายนี่
เออหลายปีมันจะเป็นโพนเป็นโพนอยู่เนาะ
โทษทีสิ
พี่น้องไอ้ต้มเหล้าแซวแซวเออต้มมาตองเกลือแซวแซวอยู่แถวนี่ ห้องเกลือเนาะห้องตัวนี้เขาว่าแล้วเนาะห้องเกลือเออ
ออกเกลือ ไอ้
อาด
ถ้าคุณ
ส่งขายบอกไปแล้ว
ขาย
ขาย
เออส่งเขาตลาดไปแล้วเนาะ
ตลาดเล็กเสือก็ชื่อ
ใส่ตัวมันตัวมันแล้วนะ
อันนี้ในกระถังหันไปบนข้าวขากไว้
ตัวเป็นเกลือไหน
ก็ตักเลยก็ได้มันกระสอบกระเมน
นี่พี่น้องไอ้ต้มแล้วเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย เกลือเอือดเกลือขี้ท่า แซ่บเป็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมี เออ นี่วิธีต้มเกลือ เดี๋ยวต้มแล้วก็มาใส่กระถางย่อยลงให้มันแห้งก็เป็นเกลือเนาะพี่น้อง เออคัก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 เกลือกีตาภูมิปัญญาชาวบ้านครับเลย ต้มเกลือต้มเกลือ <laughs> นะขอบใจพี่น้องเอ้ยที่เบิ่งส้ม สำหรับคลิปนี้ก็คลิปต้มเกลือเนาะเห็ดได้มาจากธรรมชาติเอาจากดินจากดอนมาเห็ด ต้มเป็นเกลือมากินสบาย ขอบใจพี่น้องที่เข้าเบิ่งเข้าชม บ๊ายบายพี่น้อง